พบกันอีกแล้วครับผมสำหรับวิดีโอไฮไลท์ของพวกเราชมรมร่มบินกาฬสินธุ์วันนี้จะมาบินกันที่สนามบินปราบเซียนลานเพลินบ้านป๋าตี้บอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันสุดยอดมากถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เริ่มต้นด้วยบรรยากาศสนามบินลานเพลินบ้านป๋าตี้ประธานชมรมร่มบินกาฬสินธุ์ทีมงานผู้รักการบินก็ต่างมารวมตัว
สุดยอดครับ เจอกันครับบนท้องฟ้าวันนี้
มาชมเครื่องพารามอเตอร์กันสักหน่อยครับนี่คือทอสองร้อยห้าสิบของพี่แมทธิวสุดหล่อแรงสุดในปัตตภีกาฬสินธุ์ถิ่นไดโนเสาร์เลยก็ว่าได้ ต่อด้วยทอสองร้อยของนักบินใหม่สีเล็กที่เรียกว่ากั๊ก ซี แม็ก หนึ่งเจ็ดห้าของหมอประสิทธิ์ ซี แม็ก หนึ่งเจ็ดห้าอีกลำของอาจารย์จักรนักบินใหม่ และนี่คือเครื่องซิมโนของช่างนาย เช่นเคยครับทุกครั้งที่บินก็จะมีการฝึกนักบินใหม่ร่วมด้วยเฉลี่ยแล้วการฝึกนักบินใหม่ก็ใช้เวลาประมาณแปดวันครับจากนั้นก็ขึ้นบินจริง ได้เวลาก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของพี่พิทักษ์ สามล้อที่เห็นอยู่นี้นะฮะก็คือเครื่องซิมโมนีของปาร์ตี้บินโดยปรมาจารย์พดุง ได้เวลา take off สนามปราบเซียนรันเวย์สั้นแถมด้วยลมหมุนๆ เริ่มต้นด้วยนักบินขั้นเทพของเรานะครับพี่แมทธิวสุดหล่อ รอบแรกไม่รอดจัดรอบสองกันแบบเนียนๆ เสียงเล็กที่เรียกว่ากั๊กนักบินใหม่อ้าวเครื่องยังไม่มาจะสุดสนามแล้ว อื้อหือเกือบไม่รอด ต่อด้วยตุ้ยหนุ่มน้อยวิศวะ บินเบี่ยงขวาออกไปแบบเนียนๆ ชอปเปอร์หนุ่มน้อยผู้ขึ้นสวยลงสวย แต่วันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ งั้นเปลี่ยนร่มบินแบบชิวๆดีกว่า เนี่ยฮะหมอประสิทธิ์ครูฝึกขั้นเทพ สนามนี่เหรอ เขาบอกเลยว่าชิวๆชมบรรยากาศการบินกันครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นสบาย บินกันไปแบบฟินๆมาชมมุมมองจากท้องฟ้ากันบ้างครับ เนี่ยฮะ วิวจากด้านบน ทุ่งนาธรรมดาธรรมดา แต่มองจากบนฟ้ามันช่างงดงามจริงๆ ที่เห็นพื้นน้ำอยู่ไกลๆนะฮะ ก็คือท้ายเขื่อนลำปาว เขื่อนเก็บน้ำของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสองลานปูนที่เห็นอยู่นี้ก็คือลานตากมันของปาร์ตี้ ประธานชมรมร่มบินกาฬสินธุ์ของเรานี่เองเมื่ออยู่บนท้องฟ้านะครับ ความรู้สึกบอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันช่างฟินสุดๆ ได้พบกับวิวสวยๆมากมายที่เราไม่เคยเห็น เปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้เป็นอย่างดีบินกันไปให้เต็มอิ่มครับ บินกันจนตะวันตกดินอีกเช่นเคยเอาละครับ ได้เวลา landing การบินครั้งนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่ามันสุดยอดมาก พบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ